สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็ชื่อบ้านกินอิ่มนอนอุ่นนะครับบายสจอ่อนและท่านประธานเลขออนุญาตกระซิบนิดๆนะครับว่าบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับห้า พร้อมทั้งท่านสจอ่อนเองนะครับปีนี้ขออนุญาตเสียมารยาทนะครับท่านเป็นผู้หญิงจริงๆไม่ควรพูดเรื่องนี้ท่านก็อายุห้าสิบห้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่มีความสุขแน่นอนนะครับห้าห้าห้า ห้าห้าเลยนะฮะไม่ได้ใบ้หวยหรืออะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าบ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับห้าสจอ่อนก็อายุ ห้าสิบห้า ครับนะฮะ ส่วนจังหวัดจันทบุรีบรรดาสจทุกท่านขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับเพื่อที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการอวยพรในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็อวยพรให้กับเจ้าของบ้านนะครับทั้งโอกาสขึ้นบ้านใหม่และโอกาสสุขสันต์วันเกิดในวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันขับร้องบทเพลงพร้อมๆกันนะครับขออนุญาตกล่าวต้อนรับท่าน ที่ปรึกษาด้วยนะครับท่านครูเข่งนะเราเชิญชวนทุกท่านนะครับอย่างน้อยร้องได้ร้องนะครับมีแรงตบมือตบนะครับพร้อมๆกันนะครับสามไปให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐให้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่นทำสิ่งใดจงลุล่วงลาบลื่นอายุยืนปลอดโลกปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สำหรับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกโจ้นะครับท่านธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีกล่าวอวยพรครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ กราบเรียนท่าน มงคลศรีกำแหงนะครับ อดีตสมาชิกวุฒิสภา ท่านนายก ขออนุญาตเรียกนายกบัตนะฮะท่านนายกบัต นะครับท่านกำนันที่ท่านกำนันตำบลหนองบัวนะครับนายกสมโภชกลับไปก่อน นะครับแล้วก็วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านที่ปรึกษา ก็คือครูเข่งนะครับ แล้วก็รองอ้อตลอดจนเพื่อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ ผู้บริหารท้องถิ่น ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณเจ้าภาพนะฮะ ก็คือทั้ง ประธานเลนะครับแล้วก็ท่านสจอ่อน นะครับ คือคำลบแรกก็คือทำบุญขึ้นบ้านใหม่ นะครับก็ขอให้ บ้านหลังนี้นะครับมีแต่ความรักมีแต่ความอบอุ่น นะครับ ที่จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ผู้ที่มาเยือน นะครับมีความสุขเช่นเดียวกับเจ้าของบ้าน คำลบที่สองก็คือ วันนี้ก็เป็นวันดีครับ ก็คงไม่ใช่เฉพาะคำว่าบ้านเลขที่ห้าสิบห้าทับห้านะครับ แม้แต่เทียนก็ยังห้าเล่ม นะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านสจอ่อน นะครับจะบอกว่ายี่สิบก็คงไม่ได้แล้วถ้าใช่ยี่สิบก็คงลงสจไม่ได้ นะครับเพราะนั้นก็อย่าถามเลยว่าอายุเท่าไหร่อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับเพราะนั้น วันนี้นะครับนอกเหนือจากตรงนี้ครับมีคำรบที่สามครับ ก็คือท่านประธานเลกับท่านสจอ่อนเนี่ยนะครับก็จะใช้ชีวิตคู่ อยู่ในบ้านหลังนี้ร่วมกัน เพราะนั้นด้วยด้วยทั้งสามสิ่งนี้ มันเป็นมงคลที่สุดแล้วครับ การกระทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ในเวลาเดียวกันที่มันเป็นมงคล นะครับก็เหนือสุดยอดแล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรมากในนะครับในฐานะที่ท่านสจอ่อน ที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับแล้วก็ได้ทำงานเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ท่านประธานเลนะครับก็เป็นผู้ที่รักสิ่งแวดล้อม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผืนป่า นะครับที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ได้งบนะครับมาสร้าง สวนในหลวงรเก้านะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ยังมีครูบาอาจารย์ที่เคยได้สร้างตรงนี้ไว้แล้วท่านประธานเลได้มาสานต่อ นะครับก็ถือว่า เป็นบุคคลทั้งคู่ที่ทำงานให้กับสังคม นะครับ ก็ขอให้ ทั้งสองนะครับ มีความสุขนะครับรักกันอย่างมั่นคง นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับขอแสดงความยินดีทั้งสามวาระเลยครับขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านสวโบนะครับท่านมงคลศรีคำแหงท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดจันทบุรีนะครับกล่าวอวยพรขอเรียนเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านนายกโจ้ครับท่านธนพลกิจการนะครับท่านที่ปรึกษาครูเข่งท่านรองอ้อนะครับท่านนายกบัตเทศบาลเมืองนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกสภาจังหวัดหรือสจ ทุกเขตทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านอบตท่านนายกแล้วก็ท่านปลัดอำเภอนะครับทุกทุกท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับโดยเฉพาะ ลุงมอดกูแก้วนะครับก็มานะ วันนี้ ผมบอกตรงๆว่าก็ ดีใจนะครับแทนเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายซึ่ง ทั้งสจอ่อนทั้งประธานเลก็เป็นน้องของผมนะครับเป็นน้องรักวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆร่วมงานนะครับเพื่อนสจก็มากันมากหน้าหลายตานะครับก็เป็นที่น่ายินดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทุกคนทุกวงการได้มานะครับก็เนื่องจากภารกิจแต่ละท่านก็มีมากแต่วันนี้เสียสละมาเนี่ยผมเองต้องขอกราบขอบพระคุณแทนเจ้าภาพน้องผมทั้งสองคนด้วยนะครับและในโอกาสนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เราก็ได้ รับพรจากท่านผู้ใหญ่ไปแล้วคือท่านนายกโจ้นะครับก็สามวาระด้วยกันนะครับการ ทำบุญบ้านนะครับไม่ว่าจะบ้านเล็กบ้านใหญ่ขอให้กินอิ่มนอนอุ่นอยู่แล้วมีความสุขนั่นคือสุดยอดปรารถนาของทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของสจอ่อนหรือน้องอ่อนนะครับก็ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ทำบุญบ้านด้วยนะครับวันเกิดด้วยแล้วก็เหมือนกับวันฉลองชีวิตคู่ด้วยนะครับก็ขอให้น้องทั้งสองแล้วก็ ญาติทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยมีความสุขความเจริญด้วยนะครับ อยู่แล้วมีความสุขนะครับอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่กับใครก็ได้ถ้าเรามีความสุขนะครับก็ขอยินดีกับน้องด้วยแล้วก็ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็เมื่อท่านเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพนะครับมีโชคมีชัยนะครับแล้วก็ทางเจ้าภาพบอกว่าวันนี้นะครับท่านไม่มีภารกิจใดก็อยู่กินแล้วก็อยู่เดี๋ยวบ่ายๆอาจจะมี กับข้าวกับปลามาอีกหลายอย่างมาช่วยสนับสนุนนะครับก็ขอให้สนุกสนานอยู่กันด้วย ถึงเย็นถึงค่ำเลยนะครับแล้วก็มีคาราโอเกะด้วยถ้าท่านใดมีภารกิจที่จะต้องเดินทางต่อไปทำต่อก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ โอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านนายกโจ้นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและท่านสวโบนะครับ
ครับผม ครับ
ท่านสวมงคลศรีคำแหงนะครับ
ถูกต้องครับ ขอใช้โอกาสตรงนี้นะครับ
ครับ
ก่อนที่ท่านสจอ่อนจะกล่าวตอบ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับ ให้ท่านสจอ่อน เป่าเค้กเสียก่อนดีกว่าครับ
เป่าอ่าใช่แล้วนะครับผมอ่าเรียนเชิญครับให้พี่สจอ่อนเลยฮะที่แท่นเค้กเลยฮะ
เป่าเค้กซะก่อน เราจะใช้ปากเป่าหรือใช้อะไรพัดดีครับ หรือยังไง
ในมือฮะ
อ่าพอพอ
ต้องทิ้งท้ายด้วยครับ Happy
Happy birthday to you ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เอาล่ะ
ลำดับต่อไป
ครับผมต้น
ขอเรียนเชิญท่านสจอ่อนนะครับท่านธนัทอรธรามาศก่อนจะตัดเค้กนะครับอ่ะตัดตัดก่อนก็ได้ตัด
เอาตัดเอาตัดเค้กก่อนครับตัดเค้กก่อนฮะหนึ่งหนึ่งทีฮะอันนี้
ให้ตัดทีเดียวนะ โอเคแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานตัดต่อนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านสจอ่อนนะครับกล่าวขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับแขกผู้ใหญ่ทั้งสองท่านทั้งนายกโจ้นะครับและท่านสวโบขอเรียนเชิญครับ
ครับผม
ค่ะ ก็ปลื้มปลื้มปิ่มปลื้มปิตินะคะ วันนี้ก็จะขอขอบคุณ พี่น้องขอบคุณท่าน นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี แล้วก็ขอบคุณท่าน อดีตสวนะคะ ขอบคุณรองอ้อ ขอบคุณท่านนายกทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณแม่ครัว ขอบคุณญาติพี่น้องที่มาจากระยองและก็ต่างจังหวัดทุกท่านนะคะ ขอบคุณอาหารทุกอย่างที่มาช่วยนะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะกล่าวอะไรมาก ปลื้มปิ่ม ขอบคุณท่านปลัด ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ท่านท่านผู้มีเกียรติที่เข้ามา ร่วมงานนะคะ ก็ขอขอบคุณ ไม่รู้จะกล่าวอะไร ก็ขอบคุณ ขอบคุณอย่างเดียว ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นะครับขอขอบคุณนะครับท่านสจอ่อนท่านธนัทอรธรามาศและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านขอขอบพระคุณท่านและก็ขอเชิญท่านนั่งพักผ่อนนะครับที่บริ
ครับ ตามอัธยาศัยกันก่อนได้เลยนะครับแหมวันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะฮะวันดีๆนะครับของพี่สจอ่อนและก็ท่านประธานเลนะครับก็ได้รับความเมตตาเนาะจากผู้ใหญ่หลายๆท่านครับพี่สจอ่อนครับ
ใช่ครับ ท่านนายกโจ้นะครับนายกธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ ครับ ท่านสวโบนะครับท่านอดีตสวมงคลศรีกำแหงครับ
ครับท่านรองอ้อครับรองพิศินีวินิจิตรรอง
นี่ผมจะบอกผมเป็น เอฟ ซี เขานะครับนี่นะฮะท่าน
ใช่ใช่ใช่ ผมก็หนึ่งในนั้นครับ
สุดยอดนะพี่เลขาตายนะครับ
นะครับท่านรอง นะครับท่านที่ปรึกษานะครับหรือว่าท่านปูเข่งนะครับที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี
ครับ ท่านคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองนะครับท่านนายกบัสนะครับพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับ
นะครับท่าน นายกติตพรโชติสุวรรณ
ใช่แล้วโอ้โหวันนี้หลายหลายท่านเลยนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
นะครับ ถูกต้องครับ
ท่าน
พร้อมทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับสจมากันเกือบครบสามสิบเขตเลยนะครับจริงๆถ้านั่งประชุมกันที่นี่นะครับนับว่าครบองค์ประชุมนะครับก็กึ่งหนึ่งนะครับยังไงมาครบเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะฮะท่านสจทุกๆท่านท่านแขกผู้มีเกียรติ
ใช่ครับผมแล้วก็มีท่านฝ่ายความมั่นคงของอำเภอนะฮะท่านปลัด
ดีครับคุณเก่ง สวัสดีครับสบายดีไหมครับ
นะฮะท่านปลัดอำเภอนะครับ
<laughs> คุณเก่งครับ
ครับ
ผมมีหลายท่านจริงๆครับท่านสจนะฮะวันนี้
ใช่ครับท่านปลัดอำเภอนี่ก็ขออนุญาตเรียกว่าว่าที่ในอำเภอจะได้ไหมครับ
ได้ครับเพราะว่าด้วยด้วยผลงานหลายๆอย่างนะครับท่านปลัดอำเภอตอนนี้ท่านก็กลายขึ้นสู่ในอำเภอเต็มตัวแล้ว
ครับ ใช่แล้วครับ
ที่จริงแล้วต้องบอกว่าสจอ่อนเนี่ยนะครับก็ทำหลายๆอย่างนะครับในพื้นที่ตั้งแต่ก่อนสมัยก่อนเป็นสจอีก
ครับ
นะฮะแล้วก็มาเป็นสจก็ทำอีกหลายหลายงานนะฮะก็เลยวันนี้ได้
หนูมา กินอะไรอิ่มยังลูก
รับเกียรติจากหลาย ๆ ท่านครับที่ทำงานด้วยกันมาร่วมแสดงความยินดี
เห็นยังหรอกเห็นยัง หนูไม่นั่งให้มันเหรอคะหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรจ๊ะ
รวมถึง ประธานเลของเรานะครับ
ดูตาทำไมอ่ะ
ครับขออนุญาตประกาศนะครับท่านใดทำแว่นตาสีแดงกรอบสีแดงตกหายนะครับสามารถมานะฮะรับได้ที่บริเวณเครื่องเสียงและกันผมขออนุญาตฝากไว้ที่บริเวณเครื่องเสียงนะครับเป็นแว่นตาสีแดงกรอบสีแดงครับ
ครับผม มารับได้นะฮะ นี่ฮะ ครับผมแล้ววันนี้นะท่านใดที่อยู่ด้านนอกเพิ่งมาถึงนะครับเรียนเชิญรับประทานอาหารกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับ และช่วงนี้นะครับพระคุณเจ้าจะได้ให้พรนะครับก็เรียนเชิญท่านได้รับพรนะครับจากพระคุณเจ้ากันก่อนนะครับ
หนูนั่งก่อนเดี๋ยวไปนั่งก่อนนะ
ครับก็ขอบคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารขอบพระคุณท่านอดีตสวมงคลศรีคำแหงด้วยนะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารนะครับก็ของอบจจันทบุรีนะฮะท่านรองอ้อนะฮะท่านเลขาท่านที่ปรึกษานะครับแล้วก็ทางด้านของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับนำโดยท่านนายกบัตรท่านนายกกิตพรโชติสุวรรณนะครับแล้วก็วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะวันนี้ท่าน มีหลายภารกิจครับแล้วก็ ในในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีตรงไหนอยากให้คณะผู้บริหารได้ร่วมแก้ไขดูแลสามารถที่จะคุยกับท่านนายกได้เลยนะครับท่านนายกรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับทำงานเต็มที่ ขอบพระคุณนะครับแล้วก็หลายๆท่านครับวันนี้ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้รับพรจากพระคุณเจ้านะครับร่วมรับพรก่อนนะแล้วก็วันนี้ท่านใดนะครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ
โทษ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 ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้ รับฟังพรนะครับจากพระคุณเจ้าที่จะให้พรกันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ช่วงบ่ายครับก็อยากให้ท่านได้ร่วม
ครับ นายกเก่าแล้วนายกเก่า
อยู่ด้วยกันนะครับในวันนี้ในช่วง
อ้าวสวัสดีจ้าโอ้โหเจอกันอีกแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญในเรื่องสจนะครับ
เออสวัสดีครับสองคนนะสวัสดีคร
ท่านประธานเลยนะครับ
ับโอ้ยสองคน
จะได้ร่วมกันเจิม เจิมป้ายนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลขออนุญาตเรียนเชิญท่านสจอ่อนนะฮะอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับเรียนเชิญประธานเลด้วยนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
อ่า อ่าน้องอ่อนน้องอ่อน เดี๋ยวถวายพระแป๊บเลยโอเคไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวถวายพระแป๊บ เจมเจม
อ่าไก่ถ่ายภาพหน่อย แล้วก็มาถ่ายห้าห้าห้าเนี่ยนะเออหัวเราะกันห้าห้าห้าอย่างมีความสุข
ช่างภาพช่างภาพไปไหนเอ่ยช่างภาพใหญ่ ช่างภาพใหญ่มาแล้วอ้าวครับเชิญครับ หนูหนูขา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 เดี๋ยวบังกันแล้วครับ
ตอนนี้เสียงก็กำลังเติม
กินอิ่มนอนอุ่นนะครับ สจอ่อนและก็ประธานเลนะครับวันนี้เป็นเรื่องงามยามดี ฤกษ์มงคลนะครับ
ตอนนี้ สงฆ์กำลังเจิมนะอ่ากินอิ่มนอนอุ่นเนาะ แต่เราก็ขอให้กินอิ่มกันทุกคนเนาะ ถ้าไม่อิ่มอย่าเพิ่งกลับนะที่ผมเขียนไว้ว่าเออเป็นไงยังไงบ้างเนาะ คืนนี้ก็มีคาราโอเกะอีกเนาะเออคืนนี้ก็ยังมี มหรสพเนาะว่ากันไปเป็นมหรสพแล้วกันเนาะถ้าคาราโอเกะบางท่านอาจจะไม่รู้เนาะ มันจะไม่ใช่ห้าอย่างเดียวเนาะผมว่าเนาะประธานเนาะ เออกินอิ่มนอนสุขอ่ะมันสองป้ายอ่ะเนาะตีกันให้ดีนะไม่ใช่ว่าห้าห้ากินเรียกเลิกใช่ไหมเออ
กินอิ่มนอนอุ่น กินอิ่มนอนอุ่น ไปซื้อหวยห้าห้ากันสองห้าก็จะซื้อละงาม เดี๋ยวจ่ายตังค์ อืม ครับครับเชิญพี่ อืม
ตอนนี้พระสงฆ์กำลังเจิมป้ายเนาะ กินอิ่มนอนอุ่นเนาะ ก็เป็นวันเกิดของสจเนาะก็อยากทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ก็เป็น สองงานใหญ่ๆเนาะเออ งานขึ้นบ้านใหม่กับงานวันเกิด สจก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเชิญครับเชิญ
สาธุ สาธุ สาธุ
คิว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  เนี่ยอาจารย์วัดไหนอาจารย์วัดไหน
ขณะนี้นะครับ พระอาจารย์ท่าน
อาจารย์อาจารย์วัดไหนนะ
ได้เจิมและปิดทองป้ายหน้าบ้านกินอิ่มนอนอุ่นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านทางท่านสจอ่อนและท่านพี่เจเลนะครับพี่เจเลประธานเลนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์
อาจารย์วัดไหน กระบอกเตี้ยเหรอ กระบอกเตี้ยเหรอ แป๊บเดียว เดี๋ยวตัดให้อยู่
ที่
นี่อะไรครับ
ได้ประสิทธิ์พร ลำดับต่อไปนะครับพระอาจารย์จะพรมน้ำมนต์ครับพรมน้ำพระพุทธมนต์
เดี๋ยว
ปาโต ชา ริสุนังคาตังสุมังคลังสุปา ไม่เห็นหน้านานใช่ไหม
อ่า
ทินังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย
หยดน้ำมนต์หล่นลงตรงศีรษะ
พระจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทะ
อุ้ย อันนี้อยู่ไหนเนี่ยสวัสดีครับ สายดาววะอ๋อย้ายนู่นแล้วเนาะโอ้โหครับ อยู่ที่อะไร อยู่เทพเลือกอยู่อะไรนะ อำเภอเลยใช่ไหมอ๋อครับผมปลัดท่านปลัด ปลัด วันนี้วันนี้ประสบความสำเร็จนะฮะสหครับก็
ค่ะขอบคุณป๋าด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณขอบคุณในในไลน์เลยขอบคุณแขกขอบคุณแขกทุกท่านโอเค
แขกทุกท่าน ค่ะ แขก
ครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่าน
อ่าที่เดินทางมาวันนี้เนาะโอเค
ค่ะ
เออเจอน้องนั้นยัง น้องอะไรที่ที่ละตีละนาดอ่ะ น้องอ้อมน้องอ้อมน้องอ้อม นี่ก็อยู่ข้างในไปไหนไม่รู้นี่เขาตามหาอยู่ Happy birthday to you. สวัสดีครับโอ้ย ว่าไงครับคุณนาย <laughs> สวัสดีนะสบายดีนะ แหม แล้วแล้วไม่มา นั่นเลยอ่ะ
แม่ดูบ้านเขาไม่เคยมาเลย
เราไม่เคยมานี่เหรอ
เออไม่เคยมาเลยพี่
เหรอ โอ้ไม่เคยมา อืมเออ <laughs> ยิงไม่กลัว เออ โดนผิดยิงผิดตัวดิเอาผิดโดนหัว ครับนิมนต์ครับ
บ้านใหม่แล้วก็ ทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ ห้าสิบห้า ปีซึ่งเป็นเรื่องดีมาก ซอยสิบเอ็ด